สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานระบบควบคุมอุณหภูมิแคคตัสอัจฉริยะกันนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องควบคุมอุณหภูมิกันนะครับ มาดูด้านในตัวบ้านกันก่อนเลย ตัวนี้เป็นที่เก็บแคคตัสนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้เลย สามารถเก็บต้นแคคตัสได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ห้องเก็บจะมีตัวพัดลมและตัววัดอุณหภูมิด้านในนะครับ นี่เลยตัวพัดลมและตัววัดอุณหภูมินะครับ ส่วนตัวแผงวงจรนะครับ เราจะเก็บไว้ทางด้านบนหลังคานะครับ แล้วก็เราจะมีจอแสดงผลหรือจอ LED นะครับ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ สามารถดูค่าอุณหภูมิได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กกันดูเลยนะครับ ว่าตอนนี้พัดลมเราทำงานอยู่ที่เบอร์อะไรนะครับ พอเราเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ จอ LED ก็จะแสดงผลนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลย ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะโชว์ค่าอุณหภูมิทั้งหมดที่อยู่ในภายในตัวห้องเก็บแคคตัสตอนนี้นะครับ ตอนนี้พัดลมก็จะทำงานอยู่ที่เบอร์ 1 นะครับ พัดลมของเรานะครับจะมี 3 ระดับนะครับ มี 3 เบอร์ก็คือ 0 ถึง 3 นะครับ แต่ละระดับแต่ละเบอร์จะทำงานแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะให้ฟังเสียงพัดลมชัดๆนะครับ ถ้าอุณหภูมิ 20-25 องศา พัดลมก็จะทำงานอยู่ที่เบอร์ 1 นะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิถึง 25-30 องศา พัดลมก็จะเริ่มทำงานอยู่ที่เบอร์ 2 ครับ แต่ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึง 31 องศา พัดลมก็จะทำงานเพิ่มขึ้นอยู่ที่เบอร์ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วก็มีจอแสดงผล LED ด้านหน้าให้กับทุกคนได้รับทราบอุณหภูมิภายในนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ตัวด้านนอกนะครับ เราก็จะทำด้วยตัววัสดุที่เป็นอะคริลิกแผ่นใสนะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็สามารถมองเห็นต้นแคคตัสภายในตัวห้องเก็บของเราได้ชัดเจนนะครับ ว่าตอนนี้ต้นแคคตัสของเราสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้ดูสะดวกสบายแล้วก็ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอโครงงานเกี่ยวกับระบบควบคุมอุณหภูมิแคคตัสอัจฉริยะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ